สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เนาะ นั่นใครพี่เอ ใช่พี่เอไหมเนี่ย เดี๋ยวไปแกล้งพี่เอดีกว่า พี่เอ มาทำอะไร มาถ่ายคลิปเหรอ โอ้โลกกลมเหลือเกินเนี่ยมาได้ไงเนี่ย ฮะ มาได้ไงเนี่ย
ผมมารถยนต์คันดำๆนะครับ
โอ้ โอ้บังเอิญนะครับเนี่ยมาเจอพี่เอช่องสายทำมาหากินนะครับเพื่อนๆมาถ่ายคลิปนะครับ แหม ก็ไหนๆก็มาแล้วก็ขอดูรถ ของพี่เขาเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ชื่ออะไรพี่
ชื่อยุทธครับ
ยุทธ ใช้รถอะไรพี่
เอ้ยสยาม
สยามยันมา 150
อ่า ครับผม
เต็มสูตร
ไม่เต็มสูตรนะครับ
เดิม
เดิม
สปริงอย่างเดียว
ครับผม
อ๋อแกนสปริงวาล์วกับกาวนาอ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ก็เป็นหางสยามนะครับ แล้วก็ โอ้เป็นเครื่องของตัวเดียวกับของพี่เจษนะครับผม นี่นะครับ ทำแค่สปริงเนาะ กาวนากับวาล์วนะครับแล้วก็เป็นใบ น่าจะ28นะครับผมใบ6ตั้ง80นะครับผม ประมาณนะครับ โอเค แรงนะครับ โอ้ขุบ ก็ประมาณนี้นะครับผมมีร่มด้วย เดี๋ยวไปดูรถ พี่สมคิดกันบ้างนะครับ ว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้างเนาะ จะถามพี่เอดีกว่า พี่เอคันนั้นอะไรนะ คันนู้นนะ ยันมา150อ๋อ
อันนี้จะคุ้นตากันดี
อันนี้อะไรเนี่ย
ยันมา160
อันนี้ยันมา160
ผมคิดสายโหด
อ๋อพี่สมคิดแล้วเนี่ย พี่สมคิดนะครับก็เขามีพี่ชายอยู่นะผม พี่ชายพี่สมคิดชื่อสมศักดิ์นะครับ ใช่ไหมพี่ ก็ประมาณนั้นนะเพราะว่าผมไปเจอ ตัวแล้วนะครับพี่ชายของพี่สมคิด อยู่ที่ชัยนาทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับแล้วก็จะมีคลิปให้ดูด้วยนะเพื่อนๆน่าจะใช่นะเพราะว่าสายโหดเหมือนกันนะ
ใช่พี่ชายเขาเลย อ๋อ
ครับ เดี๋ยวพี่จะถ่ายคันไหนก่อน โอเคเดี๋ยวผมไปเรียกพี่สมคิดก่อน เดี๋ยวเรียกพี่สมคิดก่อนนะครับ โอ้โห เดินยาก จอดจอด จอดจอด แม่โบกอย่างกับรถเมล์เลยเนี่ย สวัสดีครับ จอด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  ทำอะไรมาบ้างวันนี้
นี่เดิมๆเหมือนเดิมครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมกับเมื่อวานก่อนนี่นะ
ครับ
อ๋อ
วิ่งไม่ออกเลยครับวันนี้
วิ่งไม่ออก
โอ้โห
ไหนลองวิ่งให้ดูดิ
มันดูดนี่ก็เต็มที่แล้วเนี่ย
โอ้มันดูด <laughs> พี่สมคิดเฮ้ยพี่ผมจะถามพี่หน่อยพี่มีพี่ชายใช่ไหม
พี่ชายไม่มีฮะ
เออใช่เหรอ
มีแต่น้อง
พี่ชายที่ชื่อสมศักดิ์อะมีไหม
คนที่ไหนอะ
ชัยนาทอะมีเปล่า
ไม่รู้จักเขาหรอก
อ๋อไม่รู้จัก
นามสกุลเดียวกันอาจจะได้ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมจะมีรูปไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าพี่สมศักดิ์กับพี่สมคิดหน้าตาเหมือนกันไหมแล้วก็โหดเหมือนกันไหมนะครับ
เอาเหมือนกันแหละ
เพราะว่าขับรถสไตล์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูรถก็เหมือนเดิมนะรถของพี่ เอาท่อ ใหม่เนี่ย
เอาสองหัก
ท่อเก่าหักไปแล้วน่าไหนบอกว่าไม่เหมือนเดิม มันหนักท่อหรือเปล่า
เอาสองหัก
ท่อเก่ามันหัก
เล็กไงเรานี่แล้ว
อ๋อขยับขึ้นเป็นหน้า2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง
ไอ้2 นิ้ว เล็ก2 นิ้วเก่า
อันเก่านิ้วครึ่งอ๋ออย่างนี้ก็ต้องแรงกว่าเดิมนี่เพราะว่ามันหายใจโล่งกว่าเดิมมา เหมือนเดิม อ๋อนี่นะครับในท่อมาใหม่นะครับผม แล้วก็ ใบอันเดิม ใบเดิมนะครับ
เปลี่ยนใหม่
ขาดเปลี่ยนใหม่แล้ว
ยกตัวเลย
โอ้ขุบตัวใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
เก้าอี้เสริม
เมตร 50 6 เมตร 50
อ๋อนี่แล้วก็บอกว่าเหมือนเดิมมา
อันนี้เหมือนเดิมรถอ่ะ
โอ้เนี่ยจัดมาใหม่แล้วนะครับทั้งขุบทั้งท่อนะครับผม
แต่วิ่งสู้ขุบเดิมไม่ได้
ล่ะหนักใช่ไหม
ครับ หนักกว่า
โอเคซิ่งให้ดูหน่อย ไปละ ไม่รู้ว่าจะแรงเหมือนเดิมไหมนะครับเพราะว่าได้ขุบใหม่แล้วก็ได้ ท่อใหม่เนาะ แหมวันนั้นก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรมานะครับ เจ้านี้เขา ย่ำนาแปลงใหม่ก็ต้องมีของใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับพี่สมคิดนะครับ นะลงไปถ่ายเลยนะพี่เอเลยแล้วเราไปแกล้งพี่เอกันดีกว่า โอ้ เดินยากเหลือเกินเนี่ย จะดูคันไหนจะดูพี่เอใช่ไหม เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะไปรีวิวนะครับเดี๋ยวให้พี่เอถ่ายก่อนจะได้ไม่เป็นการรบกวนแกเนาะ อะไร เราไปวิ่งด้วยกันโอเคโอเค ได้ นี่ ไปละ เดี๋ยวมาดูคันนี้สักแป๊บนะครับผมเราจะโบกให้จอด จอดจอดจอด <laughs> เดี๋ยวดูรถแป๊บหนึ่ง จอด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  สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ชื่ออะไรพี่
ดำดำ
ชื่อแบม
ดำ
ดำอ๋อครับเดี๋ยวดูรถแป๊บหนึ่ง โอ้ได้ออกงานบ้างไหมเนี่ย ไม่ค่อยได้ออกอ่ะ
อ่า
อ๋อรถไม่เลอะเลยเนี่ย
ล้างจ้าเสร็จก็ล้าง
ล้างทุกวันอ๋อรถล้างทุกวันนะครับก็เป็น150นะครับ กันมาตัวก่อนสมใหม่ตาเพชรนี่เนาะ นี่นะครับ โอ้คู่แฝดนะครับเนี่ย แฝดพี่แฝดน้องนะครับเพราะว่า โอ้ใช้วินหน้าสี่เองนะครับ ก็ ท่อกองสร้าง โอ้ตัวนี้เห็นล้อแล้วก็ อลังการนะครับใบหก ตั้ง75นะครับแต่ว่าความกว้างนั้นน่าจะ12นะครับเนี่ย โอ้เห็นแล้วก็ แบบนี้แล้วก็ มันยังไงล่ะมันต่างกับพี่สมคิดเนาะ ของพี่สมคิดเขาแค่ไม่กี่นิ้วเองนะครับเนี่ย แต่ว่าของพี่ดำนั้นหน้ากว้างมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชิม เต็มตัวของพี่สมคิดเขานะครับ ก็ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับจะเห็นพี่สมคิดเขาจะไปลองรถกับพี่เอเนาะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นทีมของเขาเองนะครับ มาจากเมืองเก่านะครับ อำเภอเมืองพิจิตรนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับผม บ้านพี่เขาอยู่นั้นนะ เดี๋ยวมาลองดูนะว่ารถจะแรง แค่ไหนนะครับ เอลงมาอีกแล้วเนี่ย ฝากช่องมา
ฝากช่องผมด้วยนะ
ช่องอะไร
ผมฝากทุกคลิปช่องสายทำมาหากินนะครับ
ไม่ใช่ช่องคนโคกรถไถทองคำเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
<laughs> ลองดูว่าพี่สมคิดจะมีอะไรให้เล่นนะครับจะไปจี้เขาไหมนะครับ นะ พี่สมคิดเขาสายจี้เนาะ เปลี่ยนใหม่แล้วไม่ใช่สายโหด อ้าว โอ้ ระวังรถตำนะพี่เอนะไปยืนใกล้แท้ <laughs> พี่สมคิดนะครับ โธ่ แบบนี้ก็มีด้วยนะครับเนี่ยเคยเห็นแต่รถกระบะรถ มอไซค์จี้กันเนาะจี้ ก้นเนาะแม่พูดก็จะพูดได้นะครับต้องใช้คำที่สุภาพนะครับ โอ้มันบัง ร่ม นะ เดี๋ยวสั่งพี่สมคิดใหม่นะครับ จี้ไหมจี้ไหม ดินก็ค่อนข้างที่จะเละเนาะ ผมลงมาแล้วก็มันก็ดูดนะครับ โอ้ตรงนี้เจอโหลมนะครับ เนี่ย วิทย์กันมา ใหญ่เลยนะครับวิทย์โคลนนะครับ วันนี้พี่สมคิดบ่นนะครับวิ่งไม่ออกนะครับผมบอกไม่ได้ดังใจเลยนะว่า ปกติแล้วพี่สมคิดไม่ใช่ ขับรถแบบนี้นะครับผม แต่ปกติแล้วเขาจะน็อกรอบนะครับวันนี้น็อกรอบไม่ได้เลยนะครับ ยากเหมือนกันนะครับ ไปจี้เขาอีกแล้ว <laughs> โอ้พี่สมคิด ไปจี้เขาแต่ว่า เร่งรอบเครื่องนั้นอยากติดน้ำนะครับ ไม่ได้เร่งแรงอะไรเลยนะครับผมนะ แจ๋วครับแจ๋ว ชอบนะครับผม ชอบกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้ย ลมนะครับลมเนี่ย ผมลงมาเดินเนี่ยก็ยังยากอยู่นะครับ เดี๋ยวมาถามพี่สมคิดกันนะครับว่า ทำไมถึงวิ่งไม่ออก มันเป็นยังไงพี่สมคิดวันนี้มันเป็นยังไง วันนี้มันดูด ไม่ได้ดังใจเลยใช่ไหม
มันจะไปด้วยถาดผมหรือเปล่าด้วยเราก็ไม่รู้
มันดูดหรือว่าดูดมัน
ก็ไม่แน่มันอาจจะไปที่กลุ่มด้วย
อ๋อหรืออาจจะเป็นที่กบด้วยเนาะ
พอเจอน้ำเยอะๆมันมุดไงกลุ่มเนี่ย
อ๋อมันมุดน้ำแล้วก็โคลนมันก็ลึกด้วยนะครับ แล้วก็รถก็กำลังหนักเนาะ มันหนัก หนักเครื่องนะครับ
ไอ้บอกพันเดียวไม่ค่อยมีเลย
นี่เนาะ
พักหลังเอ๋
ก็ตามนั้นนะเพื่อนๆโอเคนะเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ